เดี๋ยวสักครู่หนึ่งท่านก็จะเดินทาง มาทางฝั่งนี้อ้อมไปด้านหน้าของ ป้ายนะครับอาจจะคับแคบสักนิดหนึ่งตอนนี้ท่าน เดินทางมาถึงแล้วครับตอนนี้ท่านประธานในพิธีครับท่านผู้ว่าการจังหวัดมหาสารคามท่านวิบูลย์ แววบัณฑิตเดินทางมาถึงแล้วเชิญชวนผู้เกียรติทุกท่านปรบมือเพื่อเป็นการต้อนรับท่านด้วยนะครับ เรียนเชิญท่าน ประธานในพิธีนะที่นั่งรับรองครับ ท่านใดเข้ากราบครับนมัสการพระเดชพระคุณเจ้าคณะตำบลกาญจนาเขตหนึ่ง
ลำดับนี้กระผมขอแนะนำหัวหน้าส่วนราชการและผู้มีเกียรติที่มาร่วมต้อนรับและร่วมพิธีเปิดโครงการในวันนี้ครับ ท่านแรกครับ ประธานในพิธีท่านวิบูลย์ แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามครับ ท่านพลตำรวจตรีพรชัย ชลอเดชผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามครับ ดร.นายแพทย์พิทักษ์พงษ์พายุหะนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมหาสารคามครับ นายกองโทดร.คมคายอุดรพิมพ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคามครับ นางชนกพรจุฑาสงฆ์ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดมหาสารคามครับ ท่านพันเอกสุทนเต็มตำนานรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดมหาสารคามครับ ท่านนันทวิทย์นาคแสงนายอำเภอเมืองมหาสารคามครับ ท่านทรงพิษศรีคำสาธารณสุขอำเภอเมืองมหาสารคามครับ ท่านพันตำรวจเอกไกรทองชัยสิงห์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองมหาสารคามครับ นายธนวัฒน์แสนโกษาสมาชิกสภาจังหวัดมหาสารคามเขตห้าครับ ท่านพันตำรวจโทหัสดีวิทย์ศรีกำพลรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองมหาสารคามครับ นางสาวสุวิมลเจ้าแก่นแก้วพัฒนาการอำเภอเมืองมหาสารคามครับ นายณัฐการสุรมณีปลัดฝ่ายความมั่นคงอำเภอเมืองมหาสารคามครับ นางวิมลรัตน์จันยาง ผู้อำนวยการส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวาปีปทุมรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองมหาสารคามครับพร้อมด้วยคณะครูนะครับ
ขึ้นไหมครับคณะคุณครูครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญคณะครูจากศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้นะครับ นายประเด็นพลเหลานายกองค์การบริหารส่วนตำบลแก่งเลิงจานครับ นายเกรียงศักดิ์ภพสิริรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแก่งเลิงจานครับ นางนิตยาฤทธิ์ศรีพยาบาลวิชาชีพชำนาญการโรงพยาบาลมหาสารคามครับ นางอาภรณ์ภูมิรองหัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคไม่ติดต่อสุขภาพและยาเสพติดครับ นายทิพากรดีแดงผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองจิกครับพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจากรพสตบ้านหนองจิกครับขอบพระคุณครับ นายวิรัตอุปแสนกำนันตำบลแก่งเลิงจานพร้อมด้วยผู้นำตำบลแก่งจานครับ นายภูมินทร์บุญล่าผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่ใหญ่ครับ ชุดชุมชนและมวลชนสัมพันธ์นำโดยท่านพันตำรวจตรีธนโชติ ก้องชัยภูมิสารวัตรป้องกันปราบปรามชุมชนและมวลชนสัมพันธ์สถานีตำรวจภูธรเมืองมหาสารคามครับ นายพรพรหมผิวขุยผู้ใหญ่บ้านบ้านแม่ใหญ่หมู่ที่สิบสี่ครับ นายจรัญชัยเสถียรผู้ใหญ่บ้านบ้านกลางหมู่ที่แปดครับ นายมนูญแสนมนตรีผู้ใหญ่บ้านบ้านหัวช้างหมู่ที่สิบเอ็ดครับ นายนิคมทองน้อยผู้ใหญ่บ้านบ้านแม่ใหญ่หมู่ที่สี่ครับ พร้อมด้วยสารวัตรผู้ช่วยแพทย์สมาชิกอบตนะครับและพี่น้องชาวตำบลแก่งเลิงจานทุกทุกท่านครับ ครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานผู้มีเกียรติทุกท่านพร้อมด้วยผู้มีเกียรติที่มาร่วมพิธีเปิดในวันนี้รับชมวิดีทัศน์การดำเนินโครงการ ชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนในพื้นที่แพร่ระบาดยาเสพติดตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลของสถานีตำรวจภูธรเมืองมหาสารคามครับ
ฝันที่เราร่วมกัน คือฝันที่เป็นจริง เราพร้อมทำทุกสิ่งเพื่อมุ่งหน้าสู่ฝั่งฝัน มีความสงบสุข รอเราอยู่เป็นรางวัล มีที่ให้ลูกหลานได้เติบโตขึ้นเป็นคนดี
แต่ให้กับชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืนกับสถานีตำรวจภูธรเมืองมหาสารคามครับในท่านได้เห็นในวิดีทัศน์คือเป็นขั้นตอนการเตรียมการนะครับโดยชุมชนยั่งยืนแบ่งกระบวนการทำงานออกเป็นสามขั้นตอนนะครับคือเตรียมการปฏิบัติการแล้วก็ส่งต่อความยั่งยืนตลอดระยะเวลาสามเดือนก่อนที่จะส่งส่งต่อความยั่งยืนนะครับตัวนี้เพื่อที่จะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปขออนุญาตท่านน้องเล่นในสิทธิ์ได้เคลียร์พื้นที่ทางด้านหน้าก่อน กับผมให้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ว่าการจังหวัดมหาสารคามนะครับท่านวิบูลย์ แววบัณฑิตได้กรุณาให้เกียรติจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชาขออนุญาตเรียนเชิญครับ เรียนเชิญทุกท่านได้ต่อ โครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนในพื้นที่การแพร่ระบาดของยาเสพติดตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลนะครับหลังจากที่ท่านได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเสร็จนะครับ แล้วเราก็ได้กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับ จากความเป็นสิริมงคลนะครับในการที่จะขับเคลื่อนโครงการนี้นะครับเพื่อบ้านเพื่อเมืองนะครับในนามของชาวจังหวัดมหาสารคาม ครับอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
กราบนมัสการพระคุณเจ้า พระครูประโชติธรรมสุนทร เจ้าวัดวัดเม่นใหญ่ เจ้าคณะตำบลแก่งเลิงจานเขตหนึ่ง เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ประธานในพิธีที่เคารพ กระผมพันตำรวจเอกไกรทองชัยสิงห์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองมหาสารคาม ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนในพื้นที่แพร่ระบาดยาเสพติด ตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ ตามที่ ตำรวจภูธรภาคสี่และตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามได้มอบหมายให้สถานีตำรวจภูธรเมืองมหาสารคามดำเนินงานโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนในพื้นที่แพร่ระบาดยาเสพติดตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล โดยให้ดำเนินการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดในชุมชนหมู่บ้าน โดยเสริมสร้างให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็งเข้าใจและรับรู้ปัญหาพิษภัยที่เกิดขึ้นจากยาเสพติด เพื่อให้เกิดกระบวนการป้องกันแก้ไขและการบำบัดยาเสพติด โดยการมีส่วนร่วมของคนในหมู่บ้านชุมชนและ เพื่อสร้างรูปแบบการดำเนินงานในหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็งในการแก้ไขปัญหายาเสพติด อย่างยั่งยืน สถานีตำรวจภูธรเมืองมหาสารคามได้พิจารณาคัดเลือกหมู่บ้านเม่นใหญ่หมู่ที่สี่หมู่ที่สิบสี่ บ้านกลางหมู่ที่แปดและบ้านหัวช้างหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลแก่งเลิงจานอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเข้าร่วมโครงการในปีนี้เพื่อดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่และ มีผู้ที่ต้องได้รับการบำบัดรักษาในหมู่บ้านที่ต้องได้รับการแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านโดยเร่งด่วน การปฏิบัติงานโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนในพื้นที่แพร่ระบาดยาเสพติดตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลโดยชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืนจะเข้ามาดำเนินงานตามกระบวนการให้หมู่บ้านเม่นใหญ่หมู่ที่สี่หมู่ที่สิบสี่บ้านกลางหมู่ที่แปดและบ้านหัวช้างหมู่ที่สิบเอ็ด ตลอดระยะเวลาสามเดือนเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืนประกอบด้วย ตำรวจ ฝ่ายปกครองสาธารณสุข องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กับผมขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามได้กรุณากล่าวเปิดโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนในพื้นที่แพร่ระบาดยาเสพติดตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถานีตำรวจภูธรเมืองมหาสารคามเป็นลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
กราบนมัสการพระคุณเจ้า เรียนท่าน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม ท่าน นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ท่านผอ.สปล.จังหวัด ท่านนายอำเภอเมือง ท่านสาธารณสุขอำเภอเมือง ท่านผู้กำกับสภ.เมือง ท่านพัฒนาการอำเภอ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแก่งเลิงจาน ท่านผอ.รพ.สต.บ้านหนองจิก ท่านผอ.โรงเรียนบ้านเม่นใหญ่ ท่านกำนันตำบลแก่งเลิงจาน ผู้แทนจากโรงพยาบาลมหาสารคาม และผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆ ทุกหน่วยงานที่มาร่วมนะครับ รวมถึงพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้าน รวมถึง ท่านผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมงานทุกท่านครับ ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาร่วมในโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนในพื้นที่แพร่ระบาดยาเสพติดตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของ สถานีตำรวจภูธรเมืองมหาสารคามในวันนี้ เป็นที่ทราบดีนะครับว่ารัฐบาลได้ให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหายาเสพติด ในทุกๆมิตินะครับอย่างจริงจังนะครับ โดยเฉพาะในพื้นที่มหาสารคามเราเนี่ย ได้กำหนดเป็นพื้นที่ เร่งด่วนนำร่องในการแก้ไขปัญหานะครับ เป็นหนึ่งใน ยี่สิบห้า จังหวัดที่ทางรัฐบาลให้ความสำคัญนะครับ แม้ว่าปัญหาในพื้นที่เราจะไม่ได้มีการ ระบาดอย่างรุนแรงเหมือนจังหวัดอื่นๆ แต่ว่าเราก็เป็นพื้นที่ต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะ ในเขต อีสานเหนือกับอีสานกลางนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ในบัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ ครับ ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่เป้าหมายที่สำคัญที่รัฐบาลให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหา นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การแก้ไขปัญหาจะประสบความสำเร็จได้ก็ต้องได้รับความร่วมมือจาก ภาคีเครือข่ายทุกฝ่ายนะครับโดยเฉพาะในชุมชนนะครับซึ่ง ด้านมิติที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากชุมชนมากก็คือด้านเรื่องของ การป้องกัน และก็การบำบัดรักษานะครับส่วนในเรื่องของการปราบปรามนั้นเป็นเรื่องของทางเจ้าหน้าที่ ฝ่ายบ้านเมืองนะครับฝ่ายตำรวจฝ่ายปกครองที่จะต้องเข้าไปดำเนินการครับก็ต้องเรียนว่า ปัญหายาเสพติดเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่ามีการแพร่ระบาดนะครับในพื้นที่ของเราในหมู่บ้านในชุมชนเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องฝากพวกเรานะครับโดยเฉพาะภาคีเครือข่ายตาสับปะรดที่อยู่ในชุมชน ที่จะต้องลุกขึ้นมาช่วยกันสร้างความร่วมมือสร้างเครือข่ายที่เข้มแข็งในการแก้ไขปัญหานะครับซึ่งพื้นที่หมู่บ้าน สามสี่ หมู่บ้านนี้ก็คือบ้านเม่นใหญ่หมู่สี่และหมู่สิบสี่ บ้านกลางหมู่แปดบ้านหัวช้างหมู่สิบเอ็ดนี่ถือว่าเป็นพื้นที่เป้าหมายนะครับที่ทางสถานีตำรวจภูธรเมืองมหาสารคามเนี่ยได้มาทำโครงการแล้วก็ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในพื้นที่เหล่านี้ เพราะหวังจะให้พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่สีขาวนะครับแล้วก็ปลอดยาเสพติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในนามของจังหวัดมหาสารคามก็ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่สาธารณสุของค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนครับที่ได้เข้าร่วมชุดปฏิบัติการในโครงการในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเราจะได้รับความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจากผู้นำแล้วก็ชาวบ้านทุกหมู่บ้านทั้งสี่หมู่บ้านที่จะมาช่วยกันขับเคลื่อนโครงการ รวมถึงชุดปฏิบัติการชุมชนอย่างยั่งยืน เพื่อให้การดำเนินงานประสบความสำเร็จตามที่ตั้งไว้ทุกประการ และต้องขอบคุณท่าน หลวงพ่อพระครูประโชติธรรมสุนทรเจ้าคณะตำบลแก่งเลิงจานเขตหนึ่งนะครับเจ้าวัดวัดเม่นใหญ่ที่ได้เอื้อเฟื้อสถานที่และอำนวยความสะดวกในวันนี้ วันนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขออนุญาตเปิดโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืน ในพื้นที่แพร่ระบาดยาเสพติดตามนโยบายรัฐบาลประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถานีตำรวจภูธรเมืองมหาสารคามบัดนี้ครับแล้วก็ขอให้การดำเนินงานสำเร็จราบรื่นตามวัตถุประสงค์ทุกประการครับขอบคุณครับ
สารคามนะครับและก็ท่านนายอำเภอเมืองมหาสารคามครับท่านนันทวิทย์นาคแสงและก็ท่านเอกไกรทองใจสิงห์ครับทั้งเจ็ดท่านนะครับ อ่าท่านแรกครับได้ เก็บภาพครับ ท่านลงนามในช่องของชื่อของท่านเลยครับเป็นมีสองแผ่นนะครับถ้าไม่มีท่านแรกก็จะเป็นท่านที่สองครับลงแค่ชื่อของท่านเองนะครับ ครับ ครับผม
มาเป็นพลเมืองสีขาว
เอาครับ ครับชุดแรกครับเจ็ดท่านนะครับทั้งหมดสิบห้าท่านรวมทั้งพระเดชพระคุณท่านด้วยนะครับ เป็นประชาชนทั้งหมดสิบสี่ท่านนะครับ
อย่าหลงผิดติดยา ขอแรงพวกประชาร่วมใจ มาเราลุกขึ้นมา พอกันที่ท่านยามาเป็นพลเมืองสีขาว ยาเสพติดอย่าคิดไปลอง พี่น้องตื่นรู้กันสักนิด มันทำลายชีวิต ทำลายญาติมิตรทำร้าย
อาจจะช้านิดนึงครับต้องฉุกนิดนึงแต่ก็ด้วยความมุ่งมั่นในการที่จะประสานงานในการทำงานนะครับ
พี่น้องตื่นรู้กันสักนิด มันทำลายชีวิต ทำลายญาติมิตรทำร้ายสังคม
ครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ที่ข้อตกลงร่วมมือของ เอ็ม โอ ยู ตามโครงการนี้เป็นลำดับต่อไปครับ
ไม่ไปข้องเกี่ยวจนจากใจเลิกยาด้วยโครงการจิตอาสา ชุมชนยั่งยืน
ทางนี้ก็ลุ่นไปว่าตัวน้อยๆแน่นะครับ อยากให้ยืนตัวใหญ่ๆครับ ครับ เสร็จแล้วนะครับ ครับท่านผู้กำกับก็จะกราบนิมนต์ท่านได้กลับที่นั่งรับรองครับ ลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ว่าการจังหวัดมหาสารคามครับท่านวิบูลย์แววบัณฑิตนะครับตามด้วยผู้บังคับการนะครับ การยื่นให้ต่อเลยก็ได้ยื่นเลยยื่นให้ทุกท่านถือปากกาไว้เลย ครับของท่านข้างบนนะครับจะเป็นลายนิ้วนะครับแล้วก็สามารถลงนามได้เลยนะครับ เป็นภาพประวัติศาสตร์ของพี่น้องชาวเม่นใหญ่นะครับ ทั้งสี่หมู่บ้านนะครับทั้งบ้านกลาง ห้าท่านนะครับ ท่านนายกด้วยครับท่านนายก กรมการสาธารณสุขจังหวัดครับหวังน้ำมุมเสร็จแล้วยังครับขึ้นปากกานะครับ ท่านยืนอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับด้วยความเคารพครับทางฝั่งทางข้างโต๊ะหมู่ก่อนเราจะได้เก็บภาพร่วมกันกับอีก เจ็ดท่านนะครับเรียนเชิญครับ เชิญนะครับท่านอีกเจ็ดท่านที่เหลือครับเรียนเชิญเลยนะครับขอด้วยความเคารพครับผมด้วยความเคารพครับ ครับตอนนี้ท่านดรชนกรนะครับ ต่อมาก็ท่านนายอำเภอครับเรียนเชิญเลยครับ ท่านณัฐวิทย์นาคแสงนะครับ ครับ ได้ภาพทุกท่านนะครับ ครับท่านผู้กำกับ ท่านสาธารณสุขอำเภอนะครับท่านพนักงานอำเภอครับเป็นลำดับต่อไปเลยนะครับ ครับท่านพนักงานอำเภอนะครับ เชิญเลยนะครับ ท่านนายกประเด็นพลเหลาครับนายกองค์การมหาส่วนตำบลครับตัวแทนจากโรงพยาบาลมหาสารคามครับคุณหมอนิตยาทิศศรีครับ ท่านพนักงานวิมลแก้วแต่แก้วนะครับ ครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับเก็บปากกาด้วยพี่ทองเพนนะครับ อ่าเสร็จแล้วท่านผู้ในการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองจิกครับท่านที่มากรดีแดง ครับเสร็จแล้วนะครับ คุณเอกท่านผู้มินนะครับคุณล่าป้องกันโรงเรียนบ้านเม่นใหญ่ เอาโอเคเสร็จแล้วเนาะ ท่านพิรักษ์บัวแสนครับท่านกำนันคนสุดท้ายเลยนะครับ หมดไหมครับถ้าจะยืนด้านหน้าเอ็มยูท่านผู้กำกับครับสิบห้าท่านหมดไหมครับ อ่าคงไม่หมดเอาภาพใหญ่เลยนะครับท่านผู้กำกับครับถ่ายรวมที่หน้าเอ็มยูไหมครับถ่ายก่อนนะครับด้วยความ น่าจะหมดนะครับอนุญาตเรียนเชิญนะครับสิบห้าท่าน สิบสี่ท่านนะครับ
เข้าฝั่งนี้นะคะเชิญฝั่งนี้ได้ค่ะ ฝั่งนี้ได้หนึ่งท่านค่ะเชิญฝั่งนี้
หมดไหมครับ ได้อยู่เนาะท่านผู้กำกับครับเชิญครับเอาได้ครับได้ครับ บริบทพื้นที่เราครับเราปรับเปลี่ยนในบริบทพื้นที่ครับให้เต็มที่ให้ดีที่สุด ครับผม ครับผมด้วยความเคารพทีนี้ขออนุญาตสโลว์ไปที่ป้ายด้านหน้าเลยครับนายครับไม่ต้องนะครับ ด้วยความเคารพครับขอบคุณมากครับ ครับนายครับ ครับ โอเคกราบนิมนต์พระเดชพระคุณท่านเก้าอี้ยกเก้าอี้ด้วยผู้ใหญ่ครับ ขออนุญาตท่านผู้ว่าครับขออนุญาตยืนทางด้านหน้าพี่น้องชาวสี่หมู่บ้านครับยืนขึ้นนะพวกเรายืนขึ้นครับ หันหน้ามุมซ้ายขวานะครับหรือพาราโบลานะครับ แล้วก็ขอสัญลักษณ์ของชุมชนยั่งยืนด้วยนะครับผมท่านว่าครับ สี่หมู่บ้านครับชุมชนยั่งยืนของเราสี่หมู่ครับ ครับ เป็นนวัตเสร็จสิ้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกราบขอบพระคุณพวกเราทุกคน